โอเคนอนได้แล้วฝันดีนะ อืมหาวแล้วไปนอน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 ได้แล้วไป โอเคฝันดีนะ
อืม
เดี๋ยวพ่อปลุก
เอ้า สวัสดีครับ
โอ้ยสบายแล้วเป็นไทยแล้ว
มานั่งวันนี้ วันนี้มานั่งชิวๆนะครับ
ไทยแล้ว
เป็นไทยแล้วเหรอ
ฮะ เป็นไทยแล้ว
ไปยังไม่เป็นไทยเลย
เอา
ยังไม่ได้บอกนอนเลย
เออ
โอเคครับ
บ้านแต่งดีแต่มีห้องหมองนั่ง
นอนมุสลาป่ะเนี่ย
สบายเออแม่น
อ่านบ่
ยางมาเลย
ไอ้ใต้บันไดอะไรเนี่ย
ที่ตะกี้มีไอ้ดาราไปร้องเพลงอะไรนะ
เออ นี่
หึ
อยู่ใน YouTube เลย
อ๋อเหรอ
เออไม่ได้อยู่ในเฟซเลย อันนี้มันอยู่ใน YouTube
อ๋อ
เออไลฟ์สดนะ YouTube มันก็จะบันทึกไว้แล้วก็ เวลานั้นเคย เขาเปิดไปเปิดเบิ่งว่ามันจะมีบ่ข้อยจะลองไปเฮ็ดเบิ่งข้อยจะลองเปิดเบิ่งไอ้นี่ว่า
อืม
มันจะมีบ่ เบิ่งหัวกะล้านแล้วครับพี่น้อง
ผู้ให้เลย
อื้อหือ เริ่มเฒ่าแล้วเริ่ม
กลับบ้านอย่างที่โบราณเขาบอก
อ่า
หัวหางบาง
กว่าจะ 40เนี่ยครึ่งหัวแล้วมั้งเนี่ย
หัวหางบางมันใช้แบบ
<laughs>
เหงื่อออกหัวมันก็เออ
เมียนเจ้าเป็นนกข่อยบ่
ฮะ
อันเหือออกแต่หัว
เออ
หม้องอื่นบ่ออก
เหงื่อออกเต็มหัวโอ้ตัดทรงผมเกลียเกลียเกลีย
แม่นเพราะว่าไอ้ หัวร้อนไง
เออ เหงื่อออกเต็มหัวเลย แต่ที่เฮ็ดงานเฮียบอกอะแหละตะกี้ช่วงแรกๆออกนะ มันยังบ่เว้นซื่อดอก เออ เต็มหัว บอ นี่เหม็นไม่ได้ซักเลย
シミるのを防いでホワイトニングも大好きなアイス思いっきりかじりたいです。シュミテクトの優しくホワイトニング。
ไปเรียกมาในเด้อ ได้ครับบอลอะไรไหม
เอาไว้คิดด้วยเอาไว้คิดด้วยแล้วลองมาเปิดดู มันจะขึ้นไหม
นี่บอกฝันดีแล้วเหรอ
อะไร
บอกฝันดีแล้วสิ
เฮ้ยคุยกับพี่ที่บ้าน ให้ไปดูต้นมะนาวให้หน่อย ผมไปเพาะไว้ในโรงรถเถ้าแก่น่ะ
อืม
เอามะนาวไปเสียบยอดใส่ต้นกระสังน่ะ แต่ผมเลยกำหนดนะมันกำลังงอกน่ะนี่มันตายบ่ ลืมเอาถุงออกเอาถุงหุ้มไว้
มาลองไลฟ์สดดูนะว่า มันอันนี้หรือเปล่า
ไม่ได้ไลเซ็นนะครับไลฟ์สด
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ อันนี้ไงแบบ เราไลฟ์ปุ๊บมันจะบันทึกหรือเปล่าอะไรของเนี้ย
อืม
อ่า
สิฮะ ผู้เดียวอันนี้มาร้องใหม่บ่
ไอเมกอะ มันต้องดูไอ้มันดูไอ้มันอยู่ในนี่ไงเพลงเนี่ย ที่มันมีMV ด้วยอ่ะ ที่มันไปออกไอ้รายการอ่ะ
นี่
เออ มันไอ้เนี่ยเพลงนี้แหละ มักฟังดนตรีสดมากกว่า
เพราะเลยเพลงนี้นะ
อืม
เป็นอย่าง บ่ฟังได้เจ้า
ไปแล้วครับ
ผมฟังตั้งแต่นานแล้วเพลงนี้เนาะ
เนี่ย
ลองดูก่อน
โคตรนานเลย
มันจะได้ไหมไอ้ ลองไลฟ์สดดูเฉยๆครับ
ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะฮะ
อืม
กับพี่เอ็มโทอีรินะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาอะ
พลังเสียงฮิตคาริโอสุรินทร์นะฮะ
ต้องจัดบูมบ็อกแล้ว
ปาร์ตี้บ็อกเอ็กพัน40,000 หน่อย
แล้วขึ้นตู้เลย